สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือที่ทำงานนะครับออฟฟิศนะครับสำนักงานใหญ่ มูลนิธิดร.กร สุขเกษมนะครับ ดร.กร สุขเกษมนะครับ ได้ จบนะครับ ดุษฎีบัณฑิตนะครับ พี เอช ดี จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ ได้ มีการ ศึกษาด้านเกษตรมาตั้งแต่ ระดับ หลังจากจบมัธยมก็ศึกษาทางด้านการเกษตรมาตลอดนะครับ นี่นะครับ ก็มีการ มีการศึกษา อย่างดี ในในเรื่องของการส่งเสริมเพิ่มผลผลิตนะครับ ดินน้ำปุ๋ยนะครับ และได้รับ รางวัลนะครับจากชมรมหรือว่าปัจจุบันเป็นสมาคม ผู้สื่อข่าว เกษตรแห่งประเทศไทยนะครับ ที่มีสำนักงานอยู่ตึก ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ ได้มีการ วิจัยนะครับสารตัวหนึ่งชื่อ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับใช้ เพิ่มผลผลิต และ เพิ่มกำไรให้แก่เกษตรกรนะครับ ในข้าวหอมมะลิข้าวทั่วไป และมาโด่งดังนะครับ จาก การใช้ในทุเรียนนะครับช่วงนี้ทุเรียนกำลังออกดอกทำให้ทุเรียนออกดอกดี คุณภาพผลทุเรียน ดีมากเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับทางด้านรสกลิ่นเนื้อสี นะครับสันฐานของลูกนะครับประสบความสำเร็จมาเป็นสิบปีแล้วนะครับทำให้เกษตรกรมีเงินล้านนะครับ หลังจากที่ได้ระหว่างเรียนก็ได้รับรางวัลนะครับ การเรียนดีดีนะครับ และ ได้ไปเรียน ที่ต่างประเทศนะครับที่อเมริกาเกี่ยวกับการ เพื่อเป็นการประกอบ การสอบนะครับ งานวิจัยนะครับ วิทยานิพนธ์นะครับ เรียนที่ Lewiston Clark State College นะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วง ซัมเมอร์นะครับ ได้ มีความพยายาม มุมานะ ทำการส่งเสริมการเกษตรมาตลอดนะครับ จึงได้เข้ามาสู่การทำมูลนิธิ ดร.กร ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อ ปรับปรุงรูปแบบการผลิต การพัฒนาการเกษตรนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ดร.กร สุขเกษมนะครับ เป็น สมาชิกนะครับ สมาคมผู้สื่อข่าวเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับ และมี การทำเกี่ยวกับสื่อนะครับ มีเคยมีอดีตเป็น รายการ วิทยุสถานีเกษตรอินทรีย์นะครับและเป็นคอลัมนิสต์นะครับ หนังสือพิมพ์นะครับหนังสือพิมพ์ไทยและเป็นคอลัมนิสต์เป็นที่ปรึกษา นิตยสาร เกษตรอินทรีย์ และมีการ เป็นวิทยากรมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อย สี่สิบแปด นะครับ ได้มีการสอนและมีการทำ ปุ๋ย เพื่อการค้านะครับ ในหลายๆที่นะครับ จะเป็นที่เกษตรศาสตร์บางเขนหรือ ที่อ่างทองนะครับหรือที่ ตึกเนชั่นนะครับคมชัดลึกนะครับ ก็ได้มีการทำกิจกรรม สอน ทำปุ๋ยเพื่อการค้าและ ทำปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยน้ำหมักมาตลอดและมีการเขียน ตำรา นะครับ มหัศจรรย์ชีวภาพ เพื่อแจกนะครับอันนี้ไม่ได้ให้ขายนะครับถ้าใครขายก็แสดงว่า ละเมิดนะครับ ดร.กร สุขเกษมนะครับมีความ เคารพนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ นับถือนะครับ พระยาพิชัยดาบหักซึ่งเป็น วีรบุรุษของอุตรดิตถ์เป็นบ้านเกิดของดร.กร สุขเกษมนะครับ และนับถือ ในหลวงนะครับ รัชกาลที่เก้าและพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับ มหาราชนะครับและ พระมหากษัตริย์ที่ ดูแลประเทศไทยมาอย่างดีนะครับ มีความรักมีความหวงแหนมีอนุรักษ์นะครับ เกี่ยวกับ ของดีเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ได้บูชานะครับ ดาบเหล็กน้ำพีนะครับ ได้ บุ อยู่ในใจนะครับ ไปไหนก็คิดถึง และขอพรนะครับ นอกจากนั้นก็มี พระพุทธรูปพระพุทธศาสนานะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ได้ อยู่ในใจและเป็นหลัก ในการ ประพฤติในการปฏิบัติงาน ของ ดร.กรประธานมูลนิธินะครับ ดร.กร สุขเกษมนะครับ และที่ลืมไม่ได้นะครับก็เป็นพระที่บ้านนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ หรือพระอกแตกนะครับ ที่ เป็นพระประธาน วัดบ้านแก่งใต้ ซึ่งเป็นวัด ที่ พระยาพิชัยดาบหักหรือเด็กชายจ้อยนะครับ ได้มาเรียนเพลงดาบและมวยไทย นะครับที่วัดแห่งนี้นะครับ ได้มีพระครูเที่ยงเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาท วิชาให้นะครับ ซึ่งลานวัดนั่นเอง ดร.กร สุขเกษมก็เติบโตที่นั่นนะครับ และ ทำคุณงามความดี สมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับ บวกลบ นะครับ ทั้งครอบครัวด้วย เป็นจำนวนเงิน ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับได้ ช่วยทนุบำรุงศาสนานะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เอง บ่งบอกถึงนะครับตัวตนของประธานมูลนิธิ ดร.กร สุขเกษมนะครับ ช่วยทนุบำรุงศาสนา นะครับ ด้วย ปัจจัยนะครับและ ทั้งครอบครัวนะครับ และดูแลบุพการี อย่างดี นะครับ หลังจากนั้นได้ทนุบำรุงหรือปรับปรุงพื้นที่ไร่ที่นา มรดกนะครับให้เป็นศูนย์เรียนรู้ นะครับของมูลนิธิดร.กร สุขเกษมที่อุตรดิตถ์นะครับ และที่ ตำบลบ้านแก่ง และตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนนะครับ สิ่งเหล่านี้คือผลงานทั้งสิ้นนะครับ มูลนิธิดร.กร สุขเกษมใช้ทุนตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อ หาซื้อโดรน สร้าง ระบบ การปลูกทุเรียนการปลูกพืชนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ นะครับ และมีการ เปิดบริษัทนะครับ บริษัทอิมมูนซินยีนะครับ เพื่อ ผลิต อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ส่งเสริมการเกษตรด้วยนวัตกรรม นะครับ ไม่ต้องไปสอนไม่ต้องไปเสียเวลาอบรมนะครับ ส่ง นวัตกรรมไปเกษตรกรใช้ง่ายทำให้ทำเกษตรกร ทางเกษตรกรทำเกษตรง่ายขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ที่มาอัดบันทึกคลิปนะครับเดี๋ยว ท่านผู้ชม หรือท่านผู้สนใจมูลนิธิ จะสับสนว่า มูลนิธิดร.กร ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับสำนักงานใหญ่นะครับตั้งอยู่ที่ เลขที่นะครับ สองหนึ่งศูนย์หก นะครับ หกสิบสามทับสองหนึ่งศูนย์หก นะครับ ซอยคลองเก้า เจ็ดนะครับ สามวาตะวันออกเขตคลองสามวา กรุงเทพนะครับ นี่นี่คือ อ สถานที่ ทำงานและสำนักงานใหญ่นะครับ โดยมี ทีมงาน ทำ เกี่ยวกับข้อมูลบันทึกและทำบัญชี ส่ง อย่างถูกต้องนะครับทุกปีนะครับ สำหรับมูลนิธิยังไม่มีผู้บริจาคนะครับ แนะนำหรือ กรุณา เชิญชวนนะครับให้ชมข้อมูล ในเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ กอนฟาวเดชั่น ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ กรก็ G O N Foundation นะครับ G O N F O U N D A T I O N ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นี่คือ เว็บไซต์ของมูลนิธิ ดร.กร สุขเกษม มีเลขที่บัญชีอยู่ในเว็บไซต์ มีวัตถุประสงค์อยู่ในเว็บไซต์ มีพันธะ หรือมีมีภารกิจวัตถุประสงค์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด และประวัติต่างๆคณะกรรมการ อยู่ในเว็บไซต์นะครับขอเชิญและ ขอแนะนำนะครับ มูลนิธิใหม่ของประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการเกษตรปรับรูปแบบการเกษตร ให้ อาหารทางด้านการเกษตรปลอดภัย กับผู้บริโภค และ ทำให้สิ่งแวดล้อม กลับคืนมาอุดมสมบูรณ์ เป็น วัฏจักร ที่ อุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติเคยมีมา สวัสดีครับ